สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เดือนสิงหาคม 2567 ค่ะ ท่านใดที่จะได้รับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนแรก ในเดือนแรกค่ะ ที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้แล้วค่ะ ท่านอายุครบ 60 ปีแล้วค่ะ ในเดือนแรกที่ท่านจะได้รับก็คือ เดือนสิงหาคม 2567 ทำไมเงินไม่เข้าบัญชีเป็นเพราะอะไรค่ะ ก็ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะจ๊ะค่ะ ก็สำหรับหลายๆ คำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยว่าครบ 60 ปีในเดือนที่แล้วค่ะ เดือนที่แล้วก็คือเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ ค่ะ 60 ปีในเดือนที่แล้วค่ะ เดือนแรกที่จะได้รับก็คือเดือนสิงหาคม 2567 เงินทำไมไม่เข้าบัญชี ซึ่งกรมบัญชีกลางค่ะ ก็ได้โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไปแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ 9 เมื่อวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม 2567 ที่ผ่านมานะคะ วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 13 สิงหาคม 2567 ค่ะ ไปฟังกันเลยนะจ๊ะ สำหรับท่านใดที่เงินไม่เข้าบัญชีเป็นเพราะสาเหตุอะไร ฟังกันให้ดีๆ นะคะ ในช่วงทุกๆ คลิปค่ะ ผอ.น้อยก็จะพยายามพูดอยู่ตลอดนะคะ ว่าการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านต้องดูบัญชี ท่านต้องดูบัญชีด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะ เคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ในเดือนแรกเช่นเดียวกันค่ะ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ เป็นเพราะว่าบัญชีของท่านไม่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะ ค่ะ บางธนาคารค่ะ ถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆค่ะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีค่ะ ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็เคสนี้ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุรายใหม่นะจ๊ะค่ะ มาดูเดือนสิงหาคม 2567 ท่านใดที่เงินไม่เข้าบัญชีท่านต้องทำอย่างไรค่ะ ให้ท่านไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ตอนที่ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะ ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขตค่ะ หน่วยงานที่ท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ค่ะ ท่านใดที่สังกัด อบต. ค่ะ ท่านก็ไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ค่ะ ท่านใดที่ ภูมิลำเนาท่านสังกัดเทศบาลท่านก็ไปที่เทศบาลค่ะ ไปที่เทศบาลนะคะ หรือท่านใดที่ไปขึ้นที่สำนักงานเขต ท่านก็ไปที่สำนักงานเขต ณ ที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในช่วงแรกค่ะ ไปพร้อมบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูให้ว่าสาเหตุเพราะอะไรเงินถึงไม่เข้าบัญชีค่ะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในระบบสารสนเทศค่ะ ก็เป็นได้ หรืออาจจะเป็นบัญชีที่ท่านให้ไว้ตอนขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ ถึงคราวเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้ โอนเงินไม่สำเร็จ ไม่เสียสิทธิ์ค่ะ แต่ก็จะเสียเวลาค่ะ ท่านก็เอาเลขที่บัญชีใหม่นะคะ ไปให้พนักงานเจ้าหน้าที่ลง อันนี้กรณีที่บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวค่ะ ก็พนักงานเจ้าหน้าที่คีย์ในระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ ยืนยันสิทธิ์ของท่านค่ะ ท่านก็จะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆ ท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา เงินทำไมถึงไม่เข้าบัญชีค่ะ ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากข้อมูลในระบบนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง หรืออาจจะเป็นเลขที่บัญชี บัญชีที่ท่านให้ไปไม่เคลื่อนไหว บัญชีโดนปิดนะจ๊ะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนไปแล้วยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ หรือลงทะเบียนไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหน ใต้คอมเมนต์ค่ะ ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ